เป็นอะไรบ่าวเวียงตู้สุนทรใช่แน่เนาะ
ยังลุกบ่ได้ยังนอนอยู่
บอกคอยไปเช้านี้นะ ก็ลูกบ่ได้แต่เราเอ็นได้อยู่เช้านี้
ฮะ
แต่คอยไปเยี่ยมเช้านี้ละเอ็นได้อยู่เช้านี้
บ่ได้ปากได้เข้าเข้าไปนะ
บอก
ถามถามเพิ่นอยู่ว่าคือบ่เอาไปคือบ่พากันเอาไปห้องหมอเพิ่นว่าบ่มีเงิน
คือบ่ไปโลด
เรามีใบทหารอยู่เราไปเราก็บ่ได้
บ่เสียเนาะ
เสียเงินมีแต่เสียแต่ค่าอยู่ค่ากินเฮาผู้ อ่าเป็นพี่น้องอะนะ
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
แม่น
มานี่มาอาจารย์นี่
ไหน
คอยไปเช้านี้ก็
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ปัจจุบันสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ อ่าไม่เป็นหยัง ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของว่าวิ่งชายใจกันหน่อย อ่า วี สอง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลยเนาะ มาเยี่ยมเมืองประตูชุนทรแล้วก็แวะมาทางเฮือนของน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยทางนี้อีก เพื่อว่าในช่วงนี้บ่าวแสนเราก็บ่ได้อยู่เราไปไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้มาเวียงเขามาเยี่ยมอยู่พี่น้องเนาะ อ่าเห็นไปเห็นประตูชุนทรในโอ้ยน่าสงสารแฮงพี่น้องเนาะ ชีวิตบั้นปลายของผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะโดยที่ว่า มีญาติพี่น้องแบบว่า หลายนะพี่น้องแบบมาอยู่ ต่างถิ่นเนี่ยก็อยากอันนั้นเนี่ย ลำบากเนี่ยพี่น้องเลย จังไรก็ อ่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นหั่นแหละพี่น้องเนาะอ่ามาเป็นกำลังใจให้เพิ่น เดี๋ยวเวียงมาอัปเดตทางนี้นะมาเบิ่งมาชมทางนี้ ทางบ้านเฮือนของน้องดาวเบิ่งชมนำกันพี่น้องเลย เบิ่งนำกันไป อ่ะโอ้ อ่าสบายดีน้องดำเด้อ
โดย สบายดี
โดยมาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นบ่
โดย
เออ อ่ะมาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นหลายคนพี่น้องเลย อืม
แต่หัวนั่น
โอ้โห
เดี๋ยวแต่หัวเยอะใช่ไหม
อ่ะ สิเฮ็ดได้บัด นั่นคือห้ามดังด้านดังหยังบัดสบายดีเด้อช่างเด้อ
โอ้สบายดี
อืม เฮ็ดหยังบัดนี้ห้ามไปทางใดบัดนี้
ตั้งน้ำลาดนี่แหละ
บ่สบายปานใดบ่มีเงินใช้
บ่เอ้าทันเงินเดือนออกบางหันเบิดได้บ่ เบิดได้เนาะ
บ่แล้ว
<laughs>
บ่สบายปานใดบ่มีเงินใช้อ้าวมาแม่
อืม อืม
ครับนี่
อืม
โอ้ย
ถ้ามีเงินใช้นี่สบายโลดเนาะ
บ้านแล้วได้ค่ะมีเงิน
<laughs> เฮ็ดหยังมันนี่สิเทพื้นบ่
อ๋อหาเปอร์เซ็นต์มาได้ใช้บ่มี
อ๋อใช้เบิด
แม่น
อืม
แต่ที่บ่มพื้นบ่มยางแล้วก็ติดติดเลาะนี่ละ
อ๋อใช้เบิดเลยอันถ้าบ่แสนกลับมาก่อนเพิ่นแจ้งอยู่ว่าเพิ่นไปจักมื้อ
ว่าวันที่สามสิบวันที่จะเก้าว่ามามาอื่นบ่
อ๋อ โอ้ยสบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
โดยสบายดี
โดยเฮ็ดเวียกนำเนาะ
โอ้ยมาเล่นมัน
มาเด่นนำ
โดย
เออมาดินน่ะเพิ่นจับหันจับนี่ช่วย
โดย ใจมันจ่อย
อืม สิโบมพื้นไว้ ตะกี้เจ้ายังบ่เคยโบมจะเกือบบ่แทน
ยังนะข้าวดึงข้าวยังบ่ได้เข้า
อืม อืม
เออ
เอา
ได้ปะ
อ๋อห้องน้ำห้องน้ำนี่มันดินมันตั้งต่ำกว่าตัวนี้แต่ก่อนบ่
เราต้องเอาโตนเนาะบ่ได้เอาเพียงกันห้องน้ำ
บ่ได้แต่ก่อนหั้นนะคือว่ามันหากระยุบลงค่าเจ้าโบมนี่บ่
โดย
โอ้
มันยอบลง
แสดงว่ามันกระยุบลงหลายเติบซะเนาะ อืม ห้องน้ำเพิ่นนะพี่เนาะ เจ๊น้อยนี่ก็เบิดเด่น <laughs>
แล้วบ้านในประตักใช้กันได้เบิดเลย
อ่าน้ำ ไปป้านมาเด้อทางนั้นมันจะไล่เข้าห้องน้ำนะ มันทางห้องน้ำพุ่นมันต่ำ
บ่หลายดอกมันนะครับ
ฮะ
เงินคาคา
โหน้ำมันลงไปโฮมอยู่ทางพุ่นคานมันต่ำ
ตามมันสั่น
อืม
ถ้ามาล้อนี่นะสิ ทำความสะอาดให้ไว้
อืม กำลังแกะเบะ
เอามา
ห้องครัวมันก็มาน้ำนะบ่ห้องครัว
ยังยังบ่ได้มาเลยห้องครัว
มาแต่ห้องน้ำมาซื้อ น้ำมันไหลลงไปโฮมเบิดทางนั้นเบิดเลย
เออได้แล้ว
อย่า
แน่นี่นี่นะ
อย่าอย่าเลาะอย่าอย่าเจาะลอดมานะฮะ
ลองมาแล้ว
ขี้ดิน ตกเจ
เออ คนก็แม่พึ่ง เป็นแค่จะ
คือคาบคือคาบมะขามหน่วยใหญ่แท้
แท้
เออ
แล้วน่าคุณดูจัง
น้ำลงไปอ่างทางนั้น
เป็นอะไรเราเวียงตู่พันทอนค่าแน่เนาะ
ยังลุกบ่ได้ยังนอนอยู่
บอกคอยไปเช้านี้เลย ก็ลูกบ่ได้แต่เราเอ็นได้อยู่เช้านี้
ฮะ
แต่คอยไปเยี่ยมเช้านี้ละเอ็นได้อยู่เช้านี้
บ่ได้ปากได้ข้อเข่าไปนะ
บอก
ถามถามเพิ่นอยู่ว่าคือบ่เอาไปคือบ่พากันเอาไปห้องหมอเพิ่นว่าบ่มีเงิน
คือบ่ไปโลด
เรามีใบทหารอยู่เราไปเราก็บ่ได้
บ่เสียเนาะ
เสียเงินมีแต่เสียแต่ค่าอยู่ค่ากินเฮาผู้ อ่าเป็นพี่น้องอะนะ
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
แม่น
มานี่มาอาจารย์นี่
ไหน
คอยไปเช้านี้ก็
<coughs> คำมันเบิดลายเบิดหยังกะมีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบทบันทึกไว้เบิดเท่านั้นเขาเราเป็นทหารเด้ เป็นข้าราชการ
บ่แม่ตอนแรกว่าจะไปเล่นน้ำอีก
อ้าว
ทางร้านนะ
ย่างอยู่ ย่างมันบ่ นั่นคือว่านะ
เอาได้
ก็ก็หาก็แล่นเข้ามาหาก็เห็นในคลิปเขาเจ้าแล้วแล่นเข้ามาเบิ่ง
เออเบิ่งในคลิปคุณว่า
อืม
โย่
<laughs>
เบิ่งเนาะ
ต้องคืนผู้ของเขาว่ะต้องคืนผู้เราอยากเป็นเฮง
เออแบบเราเจ็บกลางคืนเนาะ
แม่น
มาเจ็บมาแล้วผู้แห้งผู้เฒ่าเนาะ
คนเฒ่าเพื่อนอะไร
เพราะมันผู้เฒ่าล่มมันบ่คือคนหนุ่มล่มนะ
มามาแม่จีเอาให้มาญาติคือดูไร
ผู้เฒ่าบ่ได้เหงาเลย
อืม
คนเฒ่า
อ้าว
ไปเบิ่งกัน
ไม่ได้ได้เลยกับเรา
เราก็เอ็นอยู่เช้านี้
แล้วแอนอยู่คอยเอาน้ำให้กินก็กินอยู่ฉันนี่
อืม อืม
เอา
อืม
คิดฮอดแต่ลูกน้อยเพิ่นว่าเพิ่นแอนนำ
คันแม่น
ลูกเรากับผู้ใหญ่ผู้นั่นกับบ่มีไผมาจากคนเนาะ
แม่นแต่ผู้น้อยแล้วเราว่าหายบ่แล้วหายโอ้ยคอยละกันน้ำจานเราไปอยู่เห็น
อืม
โอ้
มั้ย
อืม
ยฮอดรู้รู้ละนะ
ไม่ได้ละ
ผู้ละลูกเนาะเราก็สิฮอดแล้วบอก
แม่ มันยังน้อยแล้วยังบ่จักหยังแบบว่า
แล้วเราว่า
เออมันยังยังบ่จักหยัง
มันยังน้อยเรา
แม่นคนละแหละคนดูจางยังก็สิฮอดแล้วเนาะ
เออ อืม
คนใหญ่แล้วก็ สิฮอดอยู่
แม่กับพ่อชะแม่เราเลยคิดใจ
ไหน
แม่แล้วแม่ก็พอจะหันเนาะ
เออ แม่ เราเลยคิดใจไปซั่นเราเลยนะ
เฒ่าเราก็ยังมีลูกน้อยอยู่เนาะ ถือว่าป้า
เพราะผู้ชายนี่มันบ่คือผู้หญิงแน่เนาะ
ธรรมดาเนาะ
ผู้ชายนี่เฒ่ากับของแนวเมียบัดยังน้อยบ่
เออ
คำเอาเมียเฒ่านั้นบ่ได้ลูก
ยังแดงมาก่อนเลยตั้งแม่แดงมาเลย ชวนเอาเบิดบ่ดังๆเออ
ผ่านผ่านให้น้ำลง
แปลงทางน้ำให้น้ำ
เจ้าเฮ็ดได้บ่เจ้าจะไปถอดเจ้างูเอาได้บ่
ผ่านมา
เออไปเลย อาจารย์ยายจะไปคาดไปตีแท้
โดนเติบบ่เดี๋ยวนี้คือว่าซ้ำเก่าน้องดาวเบิ่น ซ้ำ
น้ำเก่าแหละ
กะว่าฮอดขวบเก่านี่มันเบิดโดนเนาะ
โดน น้ำมันก็เบิดแหละ
อืม
มันมันชันแบบนี้ได้เนี่ยเอาได้ คือคือคือ
อืม
คือคืออะไร
ยาวจำได้เบิ่งคอยหาเดี๋ยวนี้นี่จำสิยาวสิฮอดเดือนครับ
แต่กิโลหนึ่ง
เออเอาเด็กเป็นไหลไปนั่นรอเอา ทอกในห้องน้ำมาเด้อ ไปจะมา
โยบลงได้เติบได้ถึงน้ำไหมเนาะ ดินบ่ได้มาน้ำจะคือ
ลงอยู่บ่
จะว่าซึมออกนอกคุณจะ
จะลงมาแล้วเนาะ ฝนตกหลาย
คือว่าเนาะมันบ่มีหูเด้เนาะน้ำ
พี่ซึมออก
หูก็แล้ว
มันซึมออกนอก
คือเมืองนอก
ไหนซึมบ่แห้งปานใด
อย่ารอก
วันนั้นมันชึมเหยียบลงแล้วตันไว้แล้วนี่ มันชึมตันไว้แล้ว จะมาก็คือเอาแล้วมันออกนอก มันมาแล้วนะปล่อยน้ำออก
งานบ่ ผู้ชมลายฉันน่ะ รอหนึ่งบ่ฮอดเนาะ
ฮะ
ติดกาแฟ
ที่ตั้งบ่แก้วบ่บัด
เออจำได้
อืม
ช่าง
พ่อไอ้ไรไม่ห้ามมาเด้อไม่ห้าม
มาจะเล่นเพื่อน
เข้ามาเบิ่งทางห้องครัวเพิ่นก่อนพี่น้อง
ที่ช้อนแต่ที่ช้อนพอแล้วใหญ่มันพอแล้ว
อืม
คือได้มาเฮ็ดกันไปเล่นน้ำเพิ่นก่อน
เช้านี้บ่
แม่น
คำว่าว่าลาลูกลาประจังอยู่ตายไปได้
อ๋อ
ไปแล้วไปเบิ่งก่อนว่าเป็นเพิ่นว่า
คำเคยไปเนาะเคยเล่นน้ำลาเคยเป็นคำเฮือน
เคยไปเล่น
อืม
อยู่ไกลได้เฮือนแม่อยู่ไกล
ได้ฉัน
อ๋อ
จากนี้คืนนี้ก็แม่ไว้ได้ไป
เช้านี้บัดมีเวลาแน่กูที่นี่บัดไปนาแน่
เด้อ จักหน่อยบัดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แฮงยากเนาะ
เออ นี่โดดไปให้น้าแน่มาแต่หน้าไปไปนี่
อืม
เอาโอ้ยลาย
นะจะออกคนเดียว
ข้างหลังนะ
น่าที่แลเราลูกเมียบ่ฮู้ ลูกเมียบ่ฮู้จักเก็บเงินอัน
เออนะ
บ่มีเงินมีหยังบัดมันเป็นหยังมาแบบนี้โดดมันยาก
เออ
อ่า เงินเดือนเราออกมาก็สองมื้อกับเบิด เงินผู้ใหญ่มายังเอาให้แต่ละเทื่อก็ลูกเมียบ่จักความนั่นน่ะก็ บัดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นโดนยากบัด
มีอยู่
น้ำมือหา
ก็นั่นได้ทำลาวอยู่ ประมาณแปดเก้าสิบปีแล้วบ่
หาว่าต้นแดงมาเสียมก็ได้มาแทง
เก้าสิบปลายเลย
แทงกัน
มันโดดมัน
น้ำเมื่อเราพี่
ลงมือหมดแล้วได้
ผู้เฒ่าล่มเนาะ
พี่นั่ง
กินก็บ่ได้กินแล้วผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ ผู้เฒ่าล่มบ่คืออันผู้หนุ่มล่มนะ
ผู้นุ่ม อายุทำลาวกันป้า ดีเลย คนกูมือจะมาฮอดเนาะ
ห้าหกสิบนี่ก็ยังไปนำกันยังหลายเลยนะเดี๋ยวนี้ บ่คือรุ่นเพิ่นนี่คือว่า
โอเคแล้วเนาะ
ถือว่าโอเคได้เก้าสิบปลาย
มาก็น่ารักละ
โอ้ เก้าสิบปลายแล้วก็
ก็น่า
เป็นทหารมาก็หลายปีเติบเนาะ
โดย
วันรอด
มากับเราผู้หนึ่งแล้วเนาะ
โอ
มาเราผู้หนึ่ง
้
คือว่าแล้วราคาเป็ดเก้าสิบแล้วเนาะ
นะเรา
ผู้ชาวบ้าน
บอกเขาแบบว่า
ผู้ชาวบ้านเฮาผู้ชาวลาวดอก
เออ
การอยู่การกินมันยังเราแบบปกติแบบ
กันเราแบบปกติเนาะเราก็ชีหั่นแห้ง
เรา
เออ
กว่า
แม่น
คันแม่นมีแน่กะ
บัดแบบมี
ลูกหลานเบิ่งแน่กะ
แบบลูกเต้าแบบผู้
สิ ฮอดอยู่ดอกรอดปลายเนาะ
แม่นแม่น
มีผู้ดูแลเราเนาะ
แม่น
อันนี้บ่มีผู้ดูแลกะส่ำนั้นแหละ
บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงเด้ คำว่าอายุ แบบว่านั่นแบบเออกินยาบำรุงบำรุงเมื่อยเด็กหน่อยเป็นไข้เป็นไอไป
ส่งน้ำเกลือเนาะ
กบบ่
แม่น
ลูก
หนึ่งสองสาม
อ่าแล้ว
วันนี้เราเข้าเมื่อนั้นชามทุงเลยคำเสียเอามาเข้าอีกผู้ที่น้ำท่วม
เจ็ดหนึ่ง
นี่น้ำท่วมปอดเหรอ
เราเข้าชามทุงผู้มื้อน่ะ มื้ออันอาทิตย์โมเมนต์อาทิตย์ก่อนบ่ประมาณ
อาทิตย์ก่อนมัน
เนาะ เขาเข้าบางฝนตกกันเนาะ
แม่
ชามทุง
เขาตั้งเวลาข้างนอกแล้วโบกเพียงประมาณนี้
อืม
ตั้งตั้งในเขาขีดให้ไหม
ใช้มือก่อนโอ้ย ผู้ช่วยแก
อืม
ย่างหาย่างนี่เอิ้น
ให้มาได้ได้นะทำสวนข้อยกับไปชมปูนโหดคอยบอกค่ะให้แล้วนะให้ขึ้นไปอยู่นั่นป้าใช่ไหม
มาได้จัง บ่ได้ใกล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 ้
ก็ที่
ใกล้ได้
บ่นักปานผู้เฒ่าทุนโทษมาว่าที่กินเพื่อไก่เนาะ
ว่ายังบ่ทันได้เป็นหยังดอกตอนนี้
กุ้ยชัวไปถูกไหม
เนี่ยใกล้แล้วแหละนี่ก็ เฮ็ดของครัวมันยังก็
เฮ็ดเพิ่นให้เฮ็ดเฮ็ดช่วยเพิ่นเฮ็ดได้ มันก็บ่คือสร้างมาได้เนาะ สีไม้ลายมือก็บ่ว่าได้แล้ว
จำนี่แหละเอาจำได้อีก งามได้จำนี่ก็ น้องน้องดาว
ไปช่วยเนาะ
น้องดาวจักได้น้องดาว
ธรรมดาเนาะอันนี้ก็ไปช่วยเนาะ
<laughs>
ได้มันมาช่วยแล้วผู้เป็นก็เฮียนเฮ็ดเอาแล้ว การเฮียนเนี่ย เออที่ได้ใช้ไม่ชอบเครื่องบอก
ใช้ไม่ใส่ไม่ชอบจะว่าบ่บ่บ่ละ
ใส่มาลด
บ่ได้เต็มร้อย
ใส่ใส่เนาะ
ฮะ
คอยแล้ว
ใส่เนาะ ใส่เนาะ
ใส่มาลด
ใส่มาเลยนะ
เด็กพูดเออผมอยู่พูดแน่
มาจะไปเอา
มันเหลือกับพุทธ
พอแล้ว
จะเอานั่น
มันเปื้อน
พอแล้ว
อีกอ่ะเอาใช้อีก
เอาใส่ก็ครึ่ง
ใส่กระจ้องคู่
ที่พวกแก้วเอาหนึ่งเอา
ห้องห้องครัวนี่บ่ได้มีบ่แก้วบ่ห้องครัว
บ่มี
ใช้ช่องลมคือกันบ่
โดยมีแต่สองลม
อ๋อ
ไม่น่าบอก
ช่วยเอ้ยเอาหีมาเอาเด้อมีแต่ดินชายเด้อ สั่งเอาทางเอาที่หายเนาะ
คำเฮาได้อันเทพื้นเทหยังได้ก็เฮือนก็บ่สิบ่มีขี้ดินปานใดหรอก
เออมันก็พออยู่เนาะขากแล้ว
แม่น อันนี้เฮายังบ่ได้อันเทพื้นเฮือนก็มันยังมีขี้ดินนะเฮาย่างออกย่างเข้า
ครบหมดครบหมดแล้วยังยังบ่แล้วเนาะ
โดย ทางพี่ก็เทคือกันบ่แถว
ยังบ่พูดกัน
ยังบ่ฮู้
อ๋อเพิ่นยังบ่ได้มีคำสั่งมา
โดย
ยังบ่มีคำสั่งจากเพิ่น
อืมแต่ว่าอ่าที่แน่ๆนะแถวในนี่เพิ่นบอกแล้ว
โดย
อยู่ในได้ เพิ่นสั่ง
อ๋อ
ตามเฮ็ดตามคำสั่ง
โดย
คำเพิ่นสั่งก็บ่เฮ็ด ตามเพิ่น
ออกมา
ไม่ใช่เกิดคือบุพี
มียังมาแม่หลบ
ยังไม่ทันออก หรือว่าออกเลย
มันก็กลืนไวเติบน้ำ
โดยแนว
คราวเดียวบกว่าวาบลง
แนวพื้นยังบ่บ่มจักเทื่อตั้งแต่เอาดินเขาแล้ว
เนาะ
โดย
ว่าว่าบื้อบื้อไม่ช่วยเออ
เผลอๆนี่ยุบลงซ้ำกันกับห้องน้ำพุ่นได้นี่เนาะ
โดย
แต่ว่ากระเทสูงกว่าห้องน้ำ
ว่า
บ่ให้บ่ให้นั่นมันนั่นนั่น ห้องครัวจะเอาดินมาแต่ใช้ฉัน
ดินเอาออกจะหนีได้หน่อย
อ๋อจะเอาดินออกแต่ตัวนี้ลงไปใส่ของครัวพุ่น อืม
ถ้ามันรูปแห้งก็มีแต่เอาดินทรายมาปรับ
แม่นแม่นแม่นเอาดินทรายมาปรับหน้าเทิงมัน นะ
เลยสั่งเลยจบเลยค่ะ สั่งแห้งอยู่แล้ว
ช่วยช่วยมันผู้ช่วย
เฮ็ด
ใช่น่ะใช่น่ะ
ช่วยผู้ช่วยนะ
<laughs> เอออยากให้เมียนะนี่อยากให้อยากให้เมียยอกน้ำนะนี่
อย่าแม่
<laughs> โอ้ย
ผู้ช่วยนะผู้ช่วย
<laughs>
อย่าอย่า
อืม
ผู้ช่วยกันอยู่เด้
มุกนี่นะใช้มาแล้ว
<laughs>
เคยมีบ่ บ่มีนะ
เออเคยมีเรื่อยเลยนะเมียจังจักหูทัน
แล้วสักทีสัก เลขออกบอก
<laughs> บอกเลขบ่เนาะเก้าสิบเก้าสิบอยู่
ทำบอกเลยได้
อืม ยังมาทางนี้ก่อนพี่น้อง
อยู่เลยเก้าสิบเก้าสิบ
เออเนาะเลขหน้าได้เก้าสิบเนาะ อืมอืม หินทรายเพิ่งนี้ ยัง ยังเดือเท่านี้พี่น้องหินทรายเพิ่น อ่าเนาะ สารเบิดต้องรอบ่แซนมาพุ่นแหละ เด็ดบ่เวียงเข้ามาอันเยี่ยมประตูชุนทรให้แวะมาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางนี้ อ่า เอฟ ซี เบิ่งนำกัน อ่ารถไถแต่งนะรถไถนี่เนาะ
ลูกชายบาวดำ
เออ
แต่ง
แตงเพิ่น
<laughs> น้ำนี่ดุยรถบ่
ไปมันตีนปิ้นรถรถเรา
<laughs>
บ่ทันกันบ่แล้วเนาะ
ไปบ่ทันกันอีก
ตีนหน้าไปก่อนตลอดเนาะ
ไปก่อนก็หรอก
ก็ห้องน้ำก็ก่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องยังเหลือแต่แบบ เป็นเฮ็ดนะ ต้องเด็กหน่อยอีบ่ล้นนะพี่น้อง อีบ่ล้นเนาะสร้างเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดไวเติบอยู่ เนาะ สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวเติบอยู่พี่น้อง ก็เดี๋ยวเพิ่นก็สะ อีบ่ล้นเนาะเฮือนน้องดาว เพอเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็แบบเด้งมือนะเพิ่นใกล้สิเกี่ยวข้าวเลย เพิ่นก็จะฟ้าวๆแหน่จักหน่อยเนาะ เฮือนน้องจ้อยอันนี้พี่น้องต้องรอแล้วเฮือนแม่โจนเนาะ เดี๋ยวเฮือนแม่โจนออกพรรษาได้ อ่าบ่เวียงจังสิได้มาตั้งพี่น้องเลย อ่าเราติดตามกันต่อไปต่อไปก็จะได้มาอยู่ทางนี้แหละ อืม อืมอืม โอเคพี่น้องเนาะ รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ในคลิป ซีหลายคนเพิ่นก็ ติดตามและรอคอยเข้ามาเบิ่ง มาชมนำกัน อันหนึ่งไปใส่เตียงตัวหนึ่งอยู่ในบ่
อยู่ไหน
อืม
เพิ่นเป็นไฟบ้าน
เติม
อ๋อหอมเนาะวัดตกกะ
ฮ้อนนะกับบดีมนุษย์เฮาเนาะฝนตกก็ว่าฝนตกรถจักว่านั่นไรเลือกอันไหนก็เลือกบ่ถึก
แม่
ว่าอัน วันที่เจ้าเก้าชามชิปนี่มาอีกนี่อุกแล้วหาว่าฝนตกอีกแล้ว
เออ เอาแล้วเนาะ
มันตกเลยเนาะ
ตามข่าว
ครับบริษัทได้นี่ตกก็มีเงินส่งเข่าเลย เข่ามันพวมออกเนาะ
ข่าวยังบ่มีข่าวเดืองติ ผู้เพิ่นเกี่ยวเด้ผู้เกี่ยวลายเด้ทางใต้ผู้
ปัญหาอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
บ่คือกันเนาะ
เพิ่นลำก่อนผู้ใดเขาเฮ็ดก้าก่อน ก้าแต่บ่ปีเพิ่นเกี่ยวนำได้ ถ้ามันแดดแบบนี้นะสองแดดนี่พอดีเลยเอาขึ้นเลย เราปิดเถิงๆแบบนี้แล้วเขาเปิดขึ้นอีกได้ได้รายเติบอีกบน เออ เป็นได้เนาะ <laughs> พี่น้อง รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กกเพิ่นก็มีสองหน่วย อ่าน้ำเพิ่นก็มีมีสองบ่อ นี่เป็นเทฟุตบาทเทกันเจือน รอบๆ อืม พื้นมันก็มาปูนมาใส่มันสิบ่เจือนเขาล็อกทางใน บ่ใส่แก้ไม้แบบออกมันเห็นขี้ดิน นะเพิ่นเทนะพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็สิ ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอะไร ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนมาทางเฮือนน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะดังบักไงพี่น้องกันมันก่อของน้ำของในก็สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแวะเวียนเข้ามาทางนี้คือเก่าพี่น้อง อย่างไรก็ฝากนำเบิดสุขูสุคนแหละที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเลย เข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปเนาะที่ต้นเสมอมา โอ้ทางแม่ตู้เป็นหาไปสั่งเด้นะ หน่อไม้บ่
แม่นแล้วล่ะ
อืมหาบนี่แหละลูกเอ้ย
โอ้
เช้าแต่มุก
เออ
อืมหาบนี่แหละ
เรา
ฮะ
เราว่ามันยัง
อืมหาบเราลูกเอ้ยไป
โอ้ บ้านในพุ่นบ่อยู่นาบ่
อืม มาไปหาเม็ดน้อยแล้วเม็ดน้อยไปหาเนี่ยเฮ็ดเม็ดน้อยลูกเอ้ยผัวก็ตายแม่ก็ตายพ่อก็ตายแล้วอยู่นำลูก
อืม อยู่นำลูก
อืม
ลูกไปนอนอยู่หน้าพุทธ
ลูกก็นอนเฮือนลูกช้ำนี่แล้วนำทันได้พิชชาบ่ได้พิชเชวไปทาง
อืมลูกยังน้อยอยู่
อืมช้ำผู้ก็นั่นแหละช้ำเบาจ่อยนะ
เออแซมน้องดาวนี่บ่
เอออืม
เอออยู่บ้านนี่บ่จัน
อืมอยู่บ้านใหญ่แหละลูกอ่ะ
อืม
ไปหา หาได้ถือธงช่องธงมากิน
อืมอืมอืม
อืม นั่นแหละลูกอ่ะ
เออ ผักขะแยง
นี่ก็มี มีไม่ช่างมัก <laughs> หั่นผักหน่อไม้ก็ได้กำนี่แหละก็หน่อไม้แนงมันฮะ
อ๋อ โดย
อืม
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 โดยโดยโอเคแม่ตุฮะ
เออ
ถามเบิ่ง อ่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาแต่ หายอดอ้อย หายอดอ้อยหาหน่อไม้พอได้แกงพอได้อันนั่นเพิ่น อืม โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้เวียงก็สิได้เดินทางกลับก่อนมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ